Bitcoin จะถึง 100,000 ดอลลาร์พร้อมมีม สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody ครับผมเจอกันทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับรายงานจากเอดิเลดเซาท์ออสเตรเลียครับผมขอต้อนรับทุกคนครับที่ตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ครับผ่านทาง Cryptotalk ครับรวมถึง คนที่ติดตามทาง CB Studio ด้วยนะครับก็เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปให้เพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็สามารถติดตามกันได้โดยการกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับผมวันนี้มาพูดถึงเรื่องของข่าวดีๆเกี่ยวกับ Bitcoin กันบ้างนะครับผมก็ มีผู้เชี่ยวชาญครับได้ทำนายว่า Bitcoin นะจะพุ่ง ไปถึง 100,000 ดอลลาร์นะครับพร้อมกับกระแสของเหรียญมีมนะครับ ก็ มีหลายแหล่งข่าวนะครับพูดถึงกระแสขาขึ้นของ Bitcoin นะฮะก็ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่าแต่ว่าก็ถือว่าเป็นกระแสข่าวที่ดีนะครับ ก็ Bitcoin ฮะกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งครับหลังจากร่วงลงไปแตะ 16,000 ดอลลาร์ครับโดยก็ได้พุ่งทะลุแนวต้านขึ้นมาที่ 20,000 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ไปถึง 23,150 ดอลลาร์ครับในเดือนกุมภาพันธ์นะฮะ โดยราคาของ Bitcoin เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องฮะหลังจากเกิดวิกฤตในภาคการธนาคารที่มีการล้มละลายของ Silicon Valley Bank นะครับก็เป็นตัวจุดชนวนครับในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ Bitcoin ได้กลับขึ้นมาที่ราคา 30,000 ดอลลาร์เป็นครั้งแรกครับในช่วงต้นเดือนเมษายนนะซึ่งถือเป็นสถิติสูงสุดในรอบเกือบ 10 เดือนนะฮะก็ด้วยการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องของราคา Bitcoin ทั้งหมดนะฮะจึงไม่แปลกใจว่าทำไมผู้เชี่ยวชาญจึงเริ่มคาดการณ์แนวโน้มของราคาอีกครั้งครับโดยมีนักวิเคราะห์ 3 คนครับ คาดการณ์ว่าราคา Bitcoin จะพุ่งไปถึง 100,000 ดอลลาร์ในปีนี้ฮะพร้อมกับตลาดเหรียญมีมที่น่าจะกำลังกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีชาลส์ เอ็ดเวิร์ดนะครับนักวิเคราะห์คริปโตผู้ก่อตั้ง Capiole นะครับ Investment ได้เฝ้าดูกราฟของ Bitcoin ฮะแล้วก็พบว่ามันกำลังเข้าสู่รูปแบบแนวโน้มขาขึ้นครับ เขาเรียกรูปแบบนี้ว่า bump and run นะครับก็เกิดขึ้นเมื่อราคาของสินทรัพย์ลดลงอย่างมากแล้วก็พุ่งกลับขึ้นไปที่เส้นแนวโน้ม เมื่อเส้นแนวโน้มถูกละเมิดครับรูปแบบจะคาดการณ์การเคลื่อนไหวที่เป็นขาขึ้นอย่างต่อเนื่องครับเอ็ดเวิร์ดก็แนะนำว่า Bitcoin เนี่ยทะลุ trend line เดือนมีนาคมครับเมื่อโทเค็นไปถึงระดับราคา 22,000 ดอลลาร์รูปแบบ Bump and Run นะฮะ ไม่ได้ระบุว่า Bitcoin สามารถวิ่งไปได้ไกลแค่ไหนแต่ว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยคิดว่ามันอาจไปได้ถึง 100,000 ดอลลาร์นะครับ ส่วน จอฟ เคนดริกครับ นักวิเคราะห์คริปโตของธนาคารข้ามชาติของอังกฤษครับ Standard Chartered ครับ แย้งในรายงานล่าสุดว่า Bitcoin เนี่ยอาจแตะ 100,000 ดอลลาร์ครับแต่ว่าเป็นภายในปี 2024 นะครับก็มีรายงานชี้เห็นถึงความวุ่นวายในอุตสาหกรรมการธนาคารนะครับ ซึ่งเป็นตัวเร่งให้เกิดการเพิ่มขึ้นของ Bitcoin ในช่วงเวลาที่ความไว้วางใจสถาบันการเงินลดลงนะครับตำแหน่งของ Bitcoin ในฐานะสินทรัพย์ที่ไร้ความน่าเชื่อถือแล้วก็หายากเนี่ยทำให้มันมีค่าเป็นพิเศษนะครับ นอกจากนี้ฮะเคนเล็กยัง กล่าวอีกว่าการหลุด peg ของเหรียญ stablecoin ครับซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลายครั้งในปีที่ผ่านมาฮะ เป็นประโยชน์ต่อ Bitcoin ครับโดยเขาให้เหตุผลว่านักลงทุนเนี่ยจะมองว่า Bitcoin เป็นตัวเก็บมูลค่าที่ดีที่สุดครับเมื่อเทียบกับ stablecoin นะครับ ส่วนอดัมเบคครับผู้สร้าง Hashcoin แล้วก็ CEO ของ Blockstream นะครับ เป็นผู้ที่มีความเชื่อมั่นใน Bitcoin มานานแล้วนะแล้วก็ได้คาดการณ์เป้านะราคาไว้ที่ 300,000 ดอลลาร์ครับในช่วงรอบขาขึ้นที่ผ่านมานะ แม้ว่าจะไม่ได้ผลอย่างถูกต้องแต่ว่าเขาก็ได้คาดการณ์เป้าหมายราคาอีกครั้งที่ 100,000 ดอลลาร์ครับเมื่อปีที่แล้วครับท่ามกลาง ช่วงตลาดขาลงของคริปโตนั่นเองนะครับ เบคคาดการณ์ว่าการล่มสลายของระบบการเงินแบบกระจายอำนาจครับหรือว่า DeFi ฮะจะทำให้เงินเนี่ยไหลกลับนะเข้ามาที่ Bitcoin ครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเงินทุนจาก Bitcoin ได้ไหลไปยังวงการ DeFi ครับซึ่งปัจจุบันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าวงการ DeFi เนี่ยมีความเสี่ยงอย่างไรนะครับเพราะมันไม่นิ่งนะ สำหรับเบคแล้วนะฮะ สัญญาณที่แท้จริงของการพุ่งขึ้นของราคา Bitcoin ครับที่จะไปถึง 100,000 ดอลลาร์ครับจะมาจากความสัมพันธ์ของ Bitcoin จากตลาดหุ้นสหรัฐครับมีสัญญาณ ของสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนื่องจากความสัมพันธ์ของ Bitcoin กับ S&P 500 อยู่ที่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่ปี 2021 นะครับ หากการวิเคราะห์ราคา Bitcoin ของทั้ง 3 คนนี้นะฮะ เป็นจริงนะหมายความว่าราคาของ Bitcoin จะพุ่งขึ้น 3 เท่าครับจากราคาในตอนนี้นะแต่ว่าเมื่อพิจารณาถึงความเสี่ยงที่เกิดจากภาวะตลาดซบเซานะทำให้ผลตอบแทนนี้เนี่ย อาจไม่น่าดึงดูดสำหรับนักลงทุนเท่าไหร่นะครับก็หลังจากการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงของเหรียญ Dogecoin ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาฮะ ก็ได้ทำให้กระแสเหรียญมีมกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งด้วยในตลาดคริปโตครับโดย เหรียญWall Street Meme นะครับได้กลายเป็นเหรียญที่กำลังได้รับการพูดถึงในแพลตฟอร์ม Reddit ในช่วงนี้ด้วยนะครับโปรเจกต์ Wall Street Meme เนี่ย ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามด้วยการเปิด Pre-sale ไปแล้วกว่า 2.4 ล้านดอลลาร์นะครับ โปรเจกต์นี้ไม่ใช่โปรเจกต์หน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวงการคริปโตด้วยนะฮะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาได้เคยเปิดตัวคอลเลคชัน NFT Wall Street Bulls ครับซึ่งหมดนะขายหมดเลยภายในเวลาเพียงแค่ 32 นาทีครับ แล้วก็กวาดรายได้ไปถึง 2.5 ล้านดอลลาร์นะครับ นอกจากโปรเจกต์ Wall Street Meme แล้วยังมีโปรเจกต์ Web3 ที่กำลังได้รับความสนใจจากนักเทรดครับ แล้วก็นักลงทุนคริปโตครับซึ่งก็คือโปรเจกต์ Launchpad นะครับก็เจ้า Launchpad XYZ นี่นะฮะเป็น Hub Web3 ครับใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้นักเทรดและก็นักลงทุนคริปโตเนี่ยสามารถเข้าถึงเหรียญArtDog นะครับ Pepe Coin หรือว่า Bored Ape Yacht Club ได้นะก่อนนักลงทุนอื่นนะครับโดยโปรเจกต์นี้เนี่ยมุ่งเน้นไปที่การแสดงข้อมูลที่ให้ข้อมูลของตลาดคริปโตเชิงลึกครับ ด้าน Launchpad XYZ เนี่ยนะฮะก็นักลงทุนสามารถประเมินการขาย Pre-sale ของเหรียญคริปโตแล้วก็การเคลื่อนไหวของราคาเหรียญต่างๆนะฮะการมิ้น NFT ตัวอื่นแล้วก็ นะอื่นๆ อีกมากมายเลยได้อย่างรวดเร็วนะครับในแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะมีการแสดงข้อมูลเกี่ยวกับความรู้ทางโซเชียลมีเดียความผันผวนของราคา แล้วก็ แนวโน้มของอุตสาหกรรมคริปโตด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยเจ้า Launchpad นี่นะฮะกำลังพัฒนาโปรแกรมตรวจสอบข้อมูลเฉพาะของตัวเองนะฮะเพื่อให้คะแนนคริปโตหรือว่า NFT ทั้งหมดที่มีโอกาสเกิดการพุ่งอย่างรุนแรงนะซึ่งเรียกว่า Launchpad Quotient นะครับ โดยคะแนนดังกล่าวจะบอกนักลงทุนว่าสิ่งใดควรให้ความสนใจ แล้วก็สิ่งใดควรเพิกเฉยนะครับ นอกจากนี้กระแสเหรียญมีมก็จะเป็นที่นิยมในปัจจุบันนะฮะ กระแสของ AI ในปัจจุบันเนี่ยก็โด่งดังไม่แพ้กันนะครับ โดยโปรเจกต์คริปโตที่เกี่ยวข้องกับ AI ตอนนี้ก็กำลังที่นิยมครับ คือโปรเจกต์ ypredict.ai ฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังสร้างแพลตฟอร์ม AI แบบ all in one สำหรับนักเทรดและก็นักวิเคราะห์คริปโตด้วยนะฮะสิ่งนี้ทำให้แพลตฟอร์ม ypredict ครับเป็นที่สนใจนะก็คือ การที่อนุญาตให้นักวิเคราะห์แล้วก็นักพัฒนาเนี่ยสามารถสร้างแบบจำลองการคาดการณ์ของราคาครับโดยใช้ AI นะโดยโมเดลนี้เนี่ยถูก train ออกมาเพื่อช่วยนักเทรดในการตัดสินใจในการลงทุนคริปโตครับ ทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวนะครับ yPredict จะช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถ ขายการวิเคราะห์ข้อมูลของตนเองได้นะครับ แล้วก็นักเทรดสามารถซื้อการวิเคราะห์แบบข้อมูลแบบจำลองได้อย่างไม่จำกัดด้วยนะฮะโดยทางแพลตฟอร์ม yPredict ก็จะสร้างแบบจำลองการคาดการณ์ของแพลตฟอร์มเอง โดยใช้นักพัฒนา AI Top 1 นะฮะ Top 1% แรกนะครับ ในการใช้งานแพลตฟอร์ม yPredict ครับ นักเทรดต้องใช้เหรียญ yPlate นะครับ ซึ่งเป็น native token ของแพลตฟอร์มในการเข้าถึงบริการต่างๆในแพลตฟอร์ม แล้วก็ใช้เป็นส่วนลดในการซื้อขายอื่นๆ อีกมากมาย โอ้ก็ กระแสมันเหมือนจะกลับมานะฮะทั้ง Bitcoin นะที่มีการคาดการณ์ถึงแสนเหรียญแล้วก็กระแสเหรียญมีมที่กลับมาแบบ พวกแรกคือตัดอะไรที่มันไม่ work ออกไป แล้วก็เอาเหรียญที่มัน work เนี่ยกลับมานะครับก็ต้องดูต่อไปครับว่ากระแสนี้จะเป็นจริงหรือเปล่า ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริง ก็น่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นหลังจากนี้นะช่วงปี 2 ปีจากนี้ฮะถ้าราคามันไปถึง100,000ดอลลาร์นะอย่างบิตคอยน์เนี่ยนะฮะแล้วก็ดึงเหรียญมีมขึ้นไปเนี่ย ผมว่า น่าจะเกิดเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นมากมายเลย แล้วก็คนน่าจะกระโดดเข้ามาในวงการคริปโตมากขึ้นด้วยนะครับแต่อย่าลืมครับว่า เมื่อกระแสมันมาได้นะสักพักมันจะลงอีก มันจะมีคนที่เข้ามาแล้วก็ตายหายออกไป แล้วก็วนเวียนอยู่อย่างนี้ในทุกๆรอบ cycle ของมันนะฮะจะเป็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงนี้3-4 ปีนะวนเวียนวนเวียนอยู่แบบนี้นะครับ อยู่กันให้ชินฮะเดี๋ยวก็ชินไปเองนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะฮะยังไงช่วย support ช่องนี้ด้วยนะฮะเติมเงินมาที่ True Money Wallet ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้เลยครับเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมเจอกันใหม่พรุ่งนี้ฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ